สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมา
บ่เอาเอาไหมตกลงกันมาจังใดหลังกล้องนั่นมา อ่ะถืออันนี้น้ำ เอาหนึ่งสองสามอ่ะเริ่ม
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาตำกุ้งสดกันนะคะ
มือนี้น้องออแกน
เมื่อนี้น้องออแกน
สิมาเฮ็ดตำกุ้งสดโซ่นะจ้า
สิมาเฮ็ดตำกุ้งสดโซ่ได้จ้า
ใส่หนังใส่หยัง
ใช่ใช้น้ำตำนัวแม่ครัวหัวร้อนค่ะ
เออโอเค เมนูนี้ใครเป็นคนขอ
หนูค่ะ
คนนั้นก็ต้องเป็นคนกินนะจ๊ะกินโชว์ให้ด้วยนะ โอเค อ่ะ สามหน่วยพอเนาะ
อืม
ใส่ผงชูรสบอ
ใช
โอ้ใส่ประสันเอาก่อนหนึ่ง
่ ตำเลยเหรอ
เบิงเบิงหมาดค้นต่ำมาปรุง เอ้ย อ่ะเดี๋ยวแม่จะทำให้นะใส่น้ำปลาร้าก่อนอันดับแรกใส่น้ำปลาร้านิดนึงเนาะ โอเคใส่นิดนึง
ใช่
ก็จะแบบ baby baby หน่อยนะ ใส่น้ำตำนัวนะคะทุกคน อู้ใส่ลงไปนิดนึงเอาอีหลายั่วบันนี้ลูกประเทศลงไป โอเคไม่ชอบเปรี้ยวเนาะ เดี๋ยวแม่ยั่วให้ก่อน อ่ะไปบันนี้แกน คิวเธอแล้ว ใส่เส้นมะละกอลงไปค่ะกุ้งสดปาดสาวออแกนเออ เอลแม่กินตำกุ้งสดวะสั่น เอายั่ว ได้กินบ่นอมือนี่นี่อืมเอาสู่เขา เดี๋ยวมันเสียชื่อลูกแม่ครัวหัวร้อน มาหนีมามาสิพายั่วเฮ็ดแบบนี้ จับ
อ่ะ
อ่ะเอาละบอก
หนึ่งสองสาม
อันนี้นี่เป็นรักนี่เนื่อง
อย่ากึ่งไว้แม่ล่ะอย่ากึ่งไว้
มาไป ไป
เออเออ เออ
เอาแค่มันเข้ากันก็พอแล
มาเบิ่งเอาเด้อแม่ยามาเบิ่งเอาเด้อผู้ใดอยากเป็นดองนะแม่ครัวหัวร้อนมาเบิ่งลูกไผ่เด้อ
้ว
<laughs> มาเบิ่งบาทลูกไผ่ต่ำมาคุ้งเด้อค่ะ
อืมอร่อย
มามามาแม่ยัวให้มาบาทหนึ่งมาลูกมานะ
แม่มันได้แล้ว
นะ อือหืออืม อืม เสร็จแล้วนะคะตำกุ้งสดน้องออแกนเบิ่งเพิ่นสิไปกินโซ่เด้อบัดนี้เด้อเอา ป๊าดแดงจึงคืงอยู่ได้นี่ น้ำปลาร้ากับน้ำตำนัวนะคะผสมกันนะคะทุกคนแนะนำให้ลองเอาไปผสมกันเบิ่งเด้อ <laughs> แบบแซ่บความนัวความอันนี้มันสิพอดีเลยโอ้คุณนะเบิงเบิงข้นซอง อืมไปเอาละ
เมื่อเดินไปเอาหนังจานน่ะ ไปเอาลูก
อือหือ
เอามาสองอันจ้า
ป้าเกียนกินกุ้งสดเปลี่ยนเสย
อยากเนาะ
จังน้อยมันกินซอยจูได้นี่
อืม
รีวิวรสชาติด้วยค่ะคุณขายของพูดไป
อร่อยมากค่ะ นัว นัวเผ็ดอร่อย
อืม อือหือ ผู้ใดมีลูกกำลังเป็นสาวเอาเมนูนี่ส่วนผสมแบบนี้ไปเฮ็ดล่องเบิงเด้อพี่น้อง
กินเลยนะหนู
ลูกกำลังเป็นสาว <laughs> จะกินตำบักหุ่ง
มันจะเก็บ
อืม อืมแกนเก่งจัง กินได้ไหม โอ้บ่กินพร้อม
เอาแกกินเลยกัน